ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านทับกุมารทอง
โรงเรียนบ้านทับกุมารทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านทับกุมารทอง ที่ตั้ง 19 หมู่ที่ 8 ตำบลท่าข้าวเปลือก อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย รหัสไปรษณีย์ 57110 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านทับกุมารทอง มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรมเด่น เน้นวิชาการ ประสานวัฒนธรรมและชุมชน พัฒนาตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ คุณธรรมเด่น เน้นวิชาการ ผสานวัฒนธรรม ปรัชญา บุคคลผู้มีความเพียรย่อมประสบผลสำเร็จ จำนวนนักเรียน ปีการศึกษา 2568 เทอม 2 จำนวนทั้งหมด 77 คน จำนวนนักเรียน 1. ระดับชั้นอนุบาล 2 ห้อง 19 คน 2. ระดับชั้นประถมศึกษา 6 ห้อง 58 คน แนะนำคุณครู นางสาวนิสากร ขันใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับกุมารทอง
นางสาวอัมพร ขุนมิน ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางกฤษณา เดชวงศา ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางสาวลลิตา นำก้าวหน้า ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาววินุดา กำปาหะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นายเสกสรร ปัญญาฟู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
นางสาววารีรัตน์ ศักดิ์สูง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
นางสาวจริญญา สิริคำฟู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
นายณัฐพงษ์ แก้วอุด ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
นางสาวกันติมา จันตสอน ครูธุรการโรงเรียน
แนะนำบุคลากร นายผลาศรีตะสัง นายก๋องไซนวล นักการภารโรง นายประพันธ์เชื้อเจตตน พ่อครัว นางศิริยา จันทิมา แม่ครัว เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และผ่านกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการรูปแบบที่หลากหลาย และเหมาะสม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ โดยเน้นจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning
ที่นี่ ที่นี่
กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม
กิจกรรมส่งเสริมความสามารถแข่งขันทักษะวิชาการ
กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ และกิจกรรมอื่นๆ